สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม สวนธรรมนาโคกหนองคูณด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิป การเลือกแอปวัดคำนวณขนาดพื้นที่ เพื่องานไถปรับปรุงแนวเขตดิน การบำรุงหน้าดินด้วยการห่มฟางข้าว การไถแปรเกรดดินล่องน้ำเซาะแล้วห่มฟางหน้าดิน การไถปรับปรุงแนวเขตดิน และไถโพนหนามออก การไถเกรดดันดินเสริมยกถนนทางเข้า ในสวนธรรมนาโคกหนองคูณ ในคลิป อี พี ที่ สิบหก ครับ สำหรับ การเลือกแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อวัด คำนวณขนาดพื้นที่นะครับ เราใช้แอป Ling นะครับ ซึ่งใช้งานมา สาม ปีนะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ดีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ ในการวัดขนาดพื้นที่นะครับ เพียงแค่เดินไปแต่ละจุดแต่ละมุมแล้วก็ปักหมุดนะครับ ก็จะได้ขนาดที่เราต้องการนะครับ การบำรุงหน้าดินด้วยการห่มฟางนะครับ หลังจากที่เราไถแปร ยกล่องดินแล้ว ก็ห่มด้วยฟางข้าวนะครับ ดินเดิมในสวนนะครับ ก็คือแปลงที่ปลูกข้าวทำนาปีมาก่อนนะครับ ในหนึ่งปีก็จะเจอแค่ปุ๋ยในการ หว่าน ใส่ต้นข้าวนะครับ ก็ขาดการบำรุง ดินที่นี่นะครับ เป็นลักษณะดินทรายนาสีขาวนะครับ สารอาหารจุลินทรีย์ในดินนะครับ ก็ยังถือว่าน้อยนะครับ หลังจากที่เรา อยู่กันมาเป็นครบหนึ่งปีนะครับ ต้นไม้นะครับ ก็จะโตช้าไปหน่อยนะครับ เราก็เลยต้อง มีการบำรุงหน้าดินนะครับ ด้วยการห่มฟางข้าว ฟางข้าวก็ได้จาก ท้องทุ่งนาที่เราปลูกนะครับ แล้วก็ อัดเป็นก้อนฟางเอาไว้นะครับ แล้วก็ มาห่มให้หน้าดินนะครับ หนึ่งร่องดินที่เรายกขึ้นมานะครับ เราใช้ก้อนฟางหนึ่งก้อนใหญ่นะครับ ที่อัดไว้ นะครับ เป็นแถวแต่ละแถวนะครับ แล้วเราก็จะใช้น้ำนะครับ ในการมาลด มาฉีดให้ชุ่มนะครับ ให้ฟางยุบ แล้วก็ย่อยสลายไปกับ การที่ตากแดดทิ้งไว้นะครับ จุดต่อไปครับ การไถแปรเกรดดินล่องน้ำเซาะ แล้วห่มฟางหน้าดิน ในปีที่ผ่านมานะครับ ดินที่เราปรับไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็มาเจอฤดูฝนนะครับ น้ำฝนนะครับที่อยู่จากที่สูงก็จะไหลลงสู่ที่ต่ำนะครับ ทำให้เกิดเป็นร่องน้ำเซาะนะครับ ในการแก้ไขร่องน้ำที่เซาะนะครับ เราจะเกรดปรับเรียบเลยไม่ได้นะครับ ถือว่าแก้ไขไม่หายนะครับ ต้องใช้รถไถครับในการ ลงผานนะครับ ลาก ร่องน้ำให้ดิน มันแตกนะครับ แล้วก็ค่อยไถเกรด เรียบอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ ฟางข้าวนะครับ มาห่ม ในระหว่างที่ ต้นหญ้าไม่มีนะครับ ก็ใช้ฟาง ห่มหน้าดินไปก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ อีกไม่นานครับเดี๋ยวก็จะมีต้นหญ้าเกิดขึ้นมานะครับ ในระหว่าง ช่วงหน้าร้อนนะครับ จะมีพายุฤดูร้อนนำฝนมาตกด้วยครับ เพราะฉะนั้น เราไม่อยากให้ลูกทรง ของการ ปรับเกรดดินที่ดีแล้วนะครับ ให้เสียทรงจากน้ำเซาะอีกครั้งนะครับ เราก็ จำเป็นต้องหาฟางนะครับ ในการ มาคลุมหน้าดินไว้นะครับ หรือว่าถ้าหากมีหินคลุกนะครับ แบบที่เราใช้ในการผสมปูนนะครับ ก็สามารถนำมา โรยป้องกันหน้าดินเซาะหรือว่าป้องกันน้ำไหลนะครับทำให้เกิดร่อง ดินนะครับ จุดต่อไปครับ มาถึงการไถปรับแนวเขตดิน และไถโพนหนามออกนะครับ เนื่องจากว่าเป็นที่นานะครับ ก็ ในการทำนาก็จะต้องมีการ ไถนะครับ คูคันนานะครับ ก็อาจจะถูก ผลาญนะครับ ปาดไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เราก็จำเป็นต้องมา ตรวจดูนะครับ ว่าตรงไหนนะครับ มีรอยไถ ทั้งของเราหรือของข้างเคียงนะครับ ที่กินล้ำเข้ามานะครับ แล้วก็ ใช้แอปนะครับ แอปลิงนะครับ ช่วยในการวัดระยะนะครับ แล้วก็ ดูแนวเขตนะครับ ให้มันได้ตรงตาม รูปแบบของโฉนดนะครับ อันนี้เราจะใช้รถไถนะครับในการมาดันดินนะครับ ปรับแนว ให้ตรงนะครับ ก็ใช้เชือก วัดนะครับ วัดระยะให้ รถไถนะครับ ได้เห็น ว่าต้องดันดินออกมาประมาณไหนนะครับ ก็จะได้แนวนะครับที่ ตรงเสมอกันนะครับ ดินคูคะนานะครับที่ แข็งนะครับ รถไถนะครับก็จะได้ช่วย ใช้ผานนะครับในการ ลงปาดนะครับ เพื่อให้ดินนะครับ แตกออกแล้วก็ ค่อยปรับดันออกไปให้ได้ระดับนะครับ ส่วนของโพนดินนะครับที่มีอยู่มานานนะครับ จนกระทั่งมีหนามนะครับ ต้นหนาม ขึ้นมานะครับทำให้เราเสียประโยชน์ในพื้นที่ในการเพาะปลูกข้าวนะครับ เราก็ต้องดันออกนะครับ ต้นหนามประเภทนี้นะครับ จะมีรากที่หยั่งลึกลงดิน ลึกมากนะครับ ซึ่งเขาสามารถ แตกยอดขึ้นมาได้อีกนะครับ เราจำเป็นต้อง เอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ทั้งรากทั้งกิ่งลำต้นเขานะครับ ก็จะเต็มไปด้วยหนามนะครับ ซึ่งในการดึงการลากออกมานะครับ ก็จะลำบากด้วยนะครับ ต้องสวมใส่ถุงมือนะครับ ด้วยความระมัดระวังครับ แนวเขตดินนะครับ ซึ่งเราใช้รถไถในการมาดันนะครับ เอ่อ เนื่องจากว่ารถไถไม่สามารถปรับด้านบนได้นะครับ เราก็ต้อง ใช้แรงงานคนนะครับ ใช้จอบมาเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้มันเรียบนะครับ แล้วก็ ดูให้ได้ เป็นแนวตรงนะครับ ก็ใช้ จอบนะครับ ช่วยในการเกลี่ยนะครับ แล้วก็กระทุ้งให้แน่นนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ดินยัง ร่วนซุยนะครับ ดินยังไม่แน่นพอนะครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับ รอให้ ฝนตกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีต้นหญ้าวัชพืช ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เกาะ แล้วก็แน่นเป็นคูคะนานะครับ ตามที่ต้องการนะครับ จุดต่อไปครับ มาถึงการไถเกรดดันดิน เสริมยกถนนทางเข้าสวนธรรมนาโคกหนองคูณนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับถนนของหมู่บ้านนะครับ เราจะปรับขนาด สามคูณหนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ ซึ่ง ถนนเดิมนะครับที่เราอยู่กันมา หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นระดับเดียวกันกับ ความสูงของแปลงที่นานะครับ เนื่องจาก นาฝั่งแปลงติดกันนะครับ เป็นเนินดินนะครับ ก็จะ มีวัชพืชเกิดขึ้นเยอะนะครับ ทำให้ต้นข้าวที่อยู่บนเนินดินนะครับ ไม่ค่อยเติบโตนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตน้อยนะครับ ก็เลยต้องการ ให้ปรับดันดิน ออกให้ต่ำลงนะครับ แล้วก็ จะได้เสริมถนนทางเข้าของเราเพื่อไม่ให้ รถยนต์ที่เข้านะครับ ติดขัดหรือว่าเจอน้ำท่วมในฤดู การทำนานะครับ แล้วก็ มาช่วยกันนะครับ ใช้รถสองคันนะครับ ในการ ไถดินที่ไถแปรไว้แล้วนะครับ ดันขึ้นมา เสริมยกระดับถนนนะครับ ให้สูงเท่าๆกับคู่ คันนานะครับ ของแปลงติดกันนะครับ ในการไถปรับทำถนนในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานระยะยาวนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าในปีหน้า หรือปีต่อไปนะครับ เวลาระดับน้ำฝนมาในแปลงนาจะมาท่วมทางเข้าอีกนะครับ ดินที่ปรับขึ้นมาทำถนนแล้วนะครับ ที่รถไถได้ ปรับเกรดดันไว้นะครับ ตรงนี้ในส่วนที่ เป็นตรงขอบนะครับ ก็ยังไม่แน่นดีพอนะครับ ถ้าหากฝนตกลงมานะครับ น้ำก็จะเซาะลงไปทำให้เกิดเป็นร่องได้นะครับ ก็จำเป็นต้องอาศัยแรงคนนะครับ ในการใช้จอบนะครับ มากระทุ้ง กดทับนะครับ ให้ดินแน่นนะครับ เมื่อรถไถปรับยกเสริมถนนเสร็จแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับ ตกกลางคืนนะครับ มีฝนตกลงมานะครับ ทำให้ดินยุบเป็นร่องน้ำนะครับ ก็ถือว่าตกได้น้ำเยอะนะครับ รถที่เข้ามานะครับ ก็ ติดลมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดินที่เพิ่งปรับใหม่นะครับ อย่าเพิ่งไว้ใจต่อให้เราวิ่งตามแนวรถไถที่มีน้ำหนักเยอะกว่ารถยนต์นะครับ ก็ จะยุบอยู่ดีนะครับ ต้องระมัดระวังครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็เวลาผ่านไป สาม สัปดาห์นะครับ แล้วก็เริ่มมีการทำนา หว่านข้าวนะครับ ก็ได้ต้นกล้าอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ เราลองมาดูดินนะครับ เริ่มยุบลงไปเยอะนะครับ เพราะว่ามีฝนตกลงมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นสภาพที่ เสร็จแล้วนะครับ ผ่านไป สาม สัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นถนนที่ยกสูงขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่า นาข้างเคียงติดถนนนะครับ ก็จะมี น้ำขังอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ รถสามารถเข้าออกได้สะดวกแล้วนะครับ สำหรับถนนซอยสวนธรรมนะครับ ทางเข้าออกนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับของหมู่บ้าน ซึ่งตรงข้ามกับบ้านหลังแรกของ หมู่บ้านหนองคูนนะครับ อันนี้ก็คือถนนนะครับที่มีขนาดความกว้าง สาม เมตรนะครับ แล้วก็ ยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะครับ ก็จะมาถึง สวนธรรมนาโคกหนองคูนนะครับ สุดท้ายแล้วครับลองมาดูนะครับผลงานนะครับที่เราห่มฟางกันไว้นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะครับ เวลาผ่านมานะครับ วัชพืชก็จะเกิดขึ้นเยอะนะครับ ก็จะเริ่มคุมฟางมั่งนะครับ ฟางก็จะยุบแล้วก็แห้งไปนะครับ ก็นี่คือเป็นการบำรุงดินนะครับของสวนธรรมเรานะครับ เนื่องจากนะครับในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ต้นหญ้าเมื่อได้น้ำฝนนะครับ ก็จะแตกยอดออกมานะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ สังเกตดูนะครับ ฟางที่ห่มไว้คลุมไว้นะครับ ทั้งฟางทั้งหินคุกนะครับ ก็จะถูกปกคลุมไปด้วยหญ้านะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยป้องกันน้ำเซาะให้ดินเกิดร่องอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมสวนธรรมนาโคกหนองคูณด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ